ต้นคว่ำตายหงายเป็น มีชื่อเรียกอื่นๆอีกนะคะ เช่น ต้นตายใบ ต้นตายปลายเป็น เป็นต้นค่ะ นี่แหละค่ะ เก็บใบไว้ หงายไว้อย่างนี้ที่พื้นดินมีความชุ่มชื้น ก็จะเป็นต้นเล็กๆขึ้นมา เยอะแยะมากมาย ต้นอะไรแปลกประหลาดจริงๆค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้จะพามาดูต้นคว่ำตายหงายเป็น ที่ขยายพันธุ์ไว้ที่สวนหลังบ้านนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ พืชชนิดนี้เพื่อนบางคนอาจจะเคยเห็นสมัยตอนที่ยังเป็นเด็กนะคะ เพราะว่าคนสมัยก่อนนิยมปลูกต้นคว่ำตายหงายเป็นไว้ที่บริเวณบ้าน ไม่ใช่ไว้เพื่อความสวยงามนะคะ ในสมัยก่อนนิยมปลูกไว้เพื่อเป็นพืชสมุนไพร เวลาเรียกใช้ เวลามีอาการต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องพึ่งพายานั่นเองนะคะ เพราะต้นคว่ำตายหงายเป็นมีสรรพคุณทางสมุนไพรหลายอย่างเลย ได้แก่ใช้ใบเอามาวางบนศีรษะ รักษาอาการปวดหัว ถ้าวางบนหน้าอก รักษาอาการไอ หรือไม่ก็เอาใบมาเผาไฟเล็กน้อย มาตำใช้รักษาบาดแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวก ใช้รักษาตาปลา รักษาโรคหิด และขี้เรื้อน ที่กล่าวไปนี้ย่าย่าไปอ่านมานะคะ ยังไม่ได้ทดลองทำกับตัวเอง รูปถ่ายของคว่ำตายหงายเป็นวันนี้อาจจะไม่สดใสเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าถ่ายช่วงฝนตก นี้เวลาเก้าโมงกว่าแล้วค่ะ แต่แถวบ้านย่าย่านะคะ แถวภาคใต้ ฝนจะตกตลอดในช่วงนี้ค่ะ คว่ำตายหงายเป็นชุดนี้อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ ขยายพันธุ์ไว้หลายกระถาง เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะให้ดูวิธีการขยายพันธุ์ ต้นคว่ำตายหงายเป็น เป็นพืชที่ขยายพันธุ์ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ เมื่อตอนเล็กๆ ตอนเราเป็นเด็กบางครั้งเคยทำนะคะ เมื่อก่อนต้นไม้ไม่หลากหลาย เมื่อคุณครูสอนให้ทำเราก็จะหาต้นคว่ำตายหงายเป็นมาปลูก เพราะเป็นไม้พิเศษที่ปลูกโดยใบค่ะ หากเราปลูกไม่เป็นเอาใบคว่ำหน้าลงกับดิน ก็จะไม่ขึ้นต้นใหม่นะคะ หากปลูกเป็นก็คือหงายใบขึ้นมาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมารอบๆใบค่ะ จึงเป็นที่มาของชื่อ คว่ำตายหงายเป็น ซึ่งเป็นไม้ล้มลุก นี่เลือกใบขนาดนี้นะคะ เอาไปปลูก อ่า คว่ำแล้วจะตาย ต้องหงายอย่างนี้นะคะ หายลงไปในวัสดุปลูก และจะเป็นต้นเล็กๆขึ้นมา เด็กสมัยก่อนบางครั้งนำใบคว่ำตายหงายเป็นไปสอดไว้ในหนังสือเรียน แล้วหนังสือก็จะมีความชื้นบ้างเล็กน้อย อยู่ๆก็จะมีต้นไม้งอกขึ้นมาจากหนังสือ ซึ่งเป็นเรื่องที่สนุกตื่นเต้นสำหรับเด็กๆในสมัยนั้นนะคะ ต้นคว่ำตายหงายเป็นที่ย่าย่ามาขยายพันธุ์ไว้ในตะกร้าตรงนี้นะคะ ส่วนผสมดินปลูกใช้ขุยมะพร้าวผสมดินค่ะ ให้มีความชุ่มชื้น ตะกร้าต้องมีช่องระบายน้ำได้ดี แล้วเด็ดใบคว่ำตายหงายเป็น มาหงายไว้ตรงนี้นะคะ คือแผ่ๆไปให้เต็มตะกร้า ต้นนี้มีอายุประมาณสองเดือนค่ะ เนี่ยดึงขึ้นมา เวลาเราจะนำไปปลูก เราก็ดึงต้นเล็กๆขึ้นมา และนำไปปลูกในกระถางใหม่ค่ะ เจนะเขางอกอยู่ริมๆของใบต้นแม่นะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากค่ะ เป็นการฝึกเด็กๆให้หัดปลูกต้นไม้ แล้วให้หัดสังเกตว่าต้นไม้ต้นคว่ำตายหงายเป็น งอกออกมาจากส่วนไหนของต้นไม้ ซึ่งเป็นวิธีการที่เมื่อก่อนตอนเราเล็กๆนะคะ ก็เป็นของเล่นที่สนุกสนาน ดึงต้นอย่างนี้เลยค่ะ ไปปลูกในกระถางอื่นเพื่อขยายพันธุ์ให้เป็นต้นโตต่อไป ต้นคว่ำตายหายเป็นในช่วงหน้าฝน ก็เจริญเติบโตได้ดีอยู่นะคะ แต่เขาเป็นพืชที่ทนแล้งได้ดี มีถิ่นฐานดั้งเดิมอยู่ในทวีปแอฟริกาค่ะ และมาแพร่หลายอยู่ในประเทศไทย ก็จะพบในประเทศต่างๆอีกที่อยู่ในแถบเดียวกับประเทศไทยนะคะ เช่นเวียดนาม กัมพูชา ลาว พม่า มาเลเซีย อินโดนีเซีย ซึ่งแต่ละประเทศและประเทศไทยเดิมๆก็นำต้นคว่ำตายหายเป็น เอาใบมารักษาแผลไฟไหม้ ผื่นคัน หรือลมพิษต่างๆนะคะ แมลงสัตว์กัดต่อย ขับนิ่วปัสสาวะ เหล่านี้แหละค่ะ เมื่อก่อนหมอยาสมัยโบราณ ก็จะใช้ยาสมุนไพรในการรักษาคนไข้นะคะ แต่ปัจจุบันเรานิยมปลูกต้นคว่ำตายหงายเป็น เป็นไม้มงคล ไม้ประดับบ้านค่ะ หากเราเปลี่ยนไปใส่กระถางใบใหญ่ เขาก็จะแตกกอเป็นทรงพุ่มที่ดูเขียวตลอดเลยค่ะ วันนี้ย่าย่ามาพร้อมฝนนะคะ ฝนตกทุกวันเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย